ใกล้ละมองเห็นละ
อีกนิดเดียว เฮ้ยตรงนี้ถ่ายรูปหน่อยไหมเฮ้ยพี่แม็กถ่ายรูปป่ะ
ตรงนี้อ่ะเห็นเอามะนาว
ตรงนี้สวย
เอาท่าแบบทันสมัยหน่อยนะ
ท่าทันสมัยเลย <laughs> สุรัตน์มากเลย <laughs> โอเค
เอาท่าแบบทันสมัยอีกท่าหนึ่ง
อ่ะขออีกท่าหนึ่ง
อันนี้ทันสมัยกว่าเมื่อกี้
ยังอยู่ ท่านี้ยังอยู่ อ่าไอ้อยู่ด้วยดิไปโผล่มาด้วยกัน
ขอด้านนี้ได้ป่ะพี่แม็กมุมต้องด้านนี้
เตรียมเตรียมไว้เลยเตรียมไว้เลยถ่ายด้วย โอเคหนึ่งสองสาม รูปรูปท่าทันสมัยดิทันสมัยแบบพี่
ต้องท่า ท่าทันสมัยปะ
ไปต่อเดี๋ยวเดี๋ยวจะมืดซะก่อน
เอาจะถ่ายมั่งก็ไม่ได้
เออเดี๋ยวถ่ายให้ข้างบนข้างบนสวย้กว่า
ได
เดี๋ยวอันนี้อันนี้ออเดิร์ฟ main course ข้างบนจัดเต็มเลย
โอ้ยเห็นวิวว่ามันมันแบบเดินเรื่อยๆลื่นๆเลยนะ
อืม ใช่มันเย็นๆแล้วเหมือนเดินดูวิวไปรอบ
จริงเปล่า
อืม
เหนื่อยก็บอกเหนื่อยพูดตรง
เมื่อกี้ไม่ต้องนักนั่งนั่งพักศาลาแค่ผ่านศาลาก็สบายละเหมือนได้พักละ
ๆเนาะ
เฮ้ยพูดเรื่องจริง เหนื่อยก็บอกว่าเหนื่อย
ฮะ
ไม่เหนื่อยก็บอกไม่เมื่อย
ก็เมื่อกี้ไม่เหนื่อยเลย
อันนี้ไม่เหนื่อยจริงๆเนาะ
เริ่มละเดี๋ยว
ทีนี้โดนลิงขู่อ่ะ
เออ
เกือบโดนแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีรูปเดี๋ยวมีรูปให้ดูด้วยนะเป็นลิง
I turn the music up, I got my records on. From underneath the rug, sing a rebel song. Don't wanna see another generation drop. I'd rather be a comma than a full stop. Maybe I'm in the black, maybe I'm on my knees, maybe I'm in the gap between the two trapezes. But my heart is beating and my pulse is stuck. Cathedrals in my heart as we saw this life.
ถึงละ
วัดเขาช่องกระจก
ถึงละ ใช่
ถึงละ
ถึงละ
พี่แม็กกับป๊อปรู้ไหมว่าที่นี่เขามีที่เนี่ยคือสิ่งที่สำคัญคือมีพระพุทธบาทจำลองแล้วก็พระบรมสารีริกธา
อืม
บนวัดเนี่ยนะ
ตุ ใช
อืม่
ที่
อ๋อ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเสด็จมาประกอบพิธีบรรจุที่นี่
อ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่ในด้านบนใช่ใช่
นี้ป่ะนี้ป่ะ นี่คือ
นี่คือ น่าจะเป็นพระบรมสารีริกธาตุ
พระบรมสารีริกธาตุ เห็นแล้ว
อืมพี่แม็กรู้ป่ะทำไมเขาเรียกเขาช่องกระจกอะ
ทำไมอ่ะ
ตรงเนี่ยอันนี้ที่ตะวันตกใช่ไหมตะวันออกเหนือทางด้านนู้นอ่ะมันจะมีช่องโป่งมันจะเป็นคล้ายกรอบกระจก เขาชาวบ้านเขาเรียกกันเขาช่องกระจก
อ
อ๋อที่มา
ที่มาของของเขาเนี่ย
ืม ของชื่อใช่ไหมอืม
เออเดี๋ยวป่ะ
เหนื่อยไม่เหนื่อย
จิ๊บจิ๊บ
แต่หน้าเราหายหายเหนื่อยแล้วนะ
ไอเนี่ยเรียบร้อยแล้วโห
เจอวิวก็หายเหนื่อย
แต่วิวข้างบนนี่แบบ
อืม
สุดยอด
กี่องศาดีอย่างเงี้ย
เออไปดู
ร้อยแปดสิบอะทะเลและอ่าว
หมดเลยนะ
อืม
สวยมากมันแบบ
ข้างหลัง
ดูเพลินอะเพลินตา
นะ
หายเหนื่อย
อืม
ก้าวข้ามอุปสรรคสามร้อยกว่าขั้นมาได้
อืม
อืม
ผลลัพธ์ตอบแทนก็คุ้มค่า อุปสรรคที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ลิง <laughs> อันนี้เป็นด่าน
ลิง
เยอะม
สำคัญ
ลิงนี่สุดยอดเลยนะ
าก
มีน้องบอกว่าอย่าไปมองหน้า
<laughs>
มันจะไม่อะไรแต่ว่า
เออ
จะขโมยน้ำใช่ไหม
เออน้ำเก็บดีๆ
ขโมยไปแล้ว ใช่
ฝาเฝอเออ
ของกินอ่ะ ที่มันห้อยอยู่นะ
จะหยิบอะไรขึ้นมาเหมือนจะล้วงกระเป๋าเงี้ยมาละ
อยู่ในกระเป๋าคือเหมือนเหมือนเหมือนเออเหมือนแค่จะหยิบนะมาละ
แค่จะหยิบ
อืม
อืมโอเคแต่ดูครบแล้วนะ
อืม
หมดละ
มีอะไรนะต้น
ใช่แต่นอกจากวิวที่สวยเนาะเรายังได้รู้ถึงแบบเรื่องราวที่มีพระบรมสารีริกธาตุ
อืม
อ่า
อืม
พระพุทธบาทจำลอง
อ่าฮะ
อืมหรือแม้
แล้วก็
อะไร
พระ
ต้นโพ
ต้นโพ
เออใช่
พระศรีมหา
แม้แต่ชื่อชื่อเขาอะ ไอช่องกระจกอะ
อ่า
อืม
เออมาจากแบบไอช่องโปร่ง
ที่เหมือนกระจก
เออที่เหมือนกระจกเหมือนโปร่ง
อ่า คือถ้าขึ้นมาข้างบนเนี่ยเขาบอกว่าได้ดูตรงที่เป็นช่องโปร่งเลยแต่ข้างล่างก็เห็นชัดนะว่าจะเป็นรูป
เออ ใช่
อือฮึ
ช่องกระจกจากถนนด้านล่างเลย
อืม
สวยถ่ายรูปไปเยอะไหม
จะไปเหลือเต็มเลยนี่ชอบชอบมากวิวข้างบนอ่ะถ้าเกิดใครมาก็ต้องมาดูนะข้างบนเลย
เมมเต็มแล้วเมม
นะ
ชัด
มาเผื่อเวลาพักข้างบนด้วย
ใช
อืมเพราะมันมี่เวลาปิด
ดูวิว อ่ะปิดหกโมง
ใช่ก็มาก่อนแล้วกันถ้าอยากอยู่
ต้องรีบไป
อืม
สบายๆก็มาก่อนสักชั่วโมงสองชั่วโมง
เร็วหน่อย
ซึ่งก็ถึงเวลาที่เรา
อืม
ไปดีกว่านะกินข้าวดีกว่าเดี๋ยวพาไปกินร้านริมทะเล
อืม
เอาไหมอาหารทะเล
ไปดิ
อะไรปะ
อืม
หิวหิวนะหิวนะ
โอเค
อืม
แต่จริงๆอิ่มอิ่มความสวยงามแล้วนะเนี่ยแต่แต่ไม่ไม่ไม่
ก็ไม่ต้องกินเราอยู่ที่นี่ต่อ
อ้าวเฮ้ย
ก็ไม่ต้องกินอะไร
ไม่กินเหรอโอเค
แต่ต้องกินด้วยกินด้วย
พี่แม็กผมกินผมกิน
เอาไปสิ
เออ
เฮ้ย
แอมอยู่ไปไม่ต้องกิน
Still I raise the flag. It was a war.
ฟ้าสวยมากเลย
เออ เดี๋ยว
เหนื่อยๆก่อนกลับบ้านนะ
เดี๋ยวต้อง กินข้าวหน่อย
พี่ขอไม่เลี้ยงอาหาร เป็นการแชร์กัน
<laughs>
พามากินร้านอาหารมาประจวบก็ต้องกินอาหารทะเลซะหน่อย
ได้ได้ได้ อ่
ริมทะเ
ทะ
า
ล
เลนะ นี่ถนนที่ลงจากเขามาเลย
ใช่เรียบเรียบมาก็จะเจอที่ร้าน
ซึ่งริมถนนมีร้านอาหาร
อืม
นะก็
เต็ม
อันนี้น่านั่งติดทะเลวิวสวยเลยอ่ะก็จะโต๊ะ
อืม
อืม
น้อย
พี่แม็กสั่งก่อนปะ
ๆพี่มีในใจแล้วลองดู
อ้าวมีแล้วเหรอ
นะดู
แอมแอมได้ยัง
เขามีอะไรแนะนำมา
เฮ้ยแต่ผมอ่ะผมไม่ขอดูเมนูได้ไหมผมมีอย่างหนึ่งเหมือนกัน ถ้าถ้าไปเราไปด้วยกันวันนี้รู้เลยว่าผมจะสั่งอะไร
โอ้โหจะ
ไม่รู้หรอกไม่อยากรู้ด้วยไม่อยากรู้ด้วย
อ้าวไม่รู้เหรอ
แต่พี่พี่พี่ดูละ มีละมีละ
พี่จำได้ไหมที่เขาพาเราไปล่องเรือเจออะไร
หอยหอย
รู้ละ รู้ละ
หอย
เจอถ้ำเจอถ้ำกะโหลก
<laughs> ไม่ข้าวนรกกินไม่ได้พี่
ถ้ำกะโหลกทอดชุบแป้งทอด
<laughs> ไม่กินไม่ได้
อะไร หาดหาด
หอยนางรมก็กินไม่ได้เหมือนกันกิน
อะไรหาดชุบแป้งทอด
หาทุเรศนอดไม่ได้
ไม่ได้
หอยผมผม
อ๋อ
คือตอนแรกว่าจะไปเคาะหอยกินตรงนั้นเออแงะตรงนั้นเคาะ
เงาะแงะแงะเอ้ยเงาะใช่เงาะแงะ
แอมได้ไหม
เอาแอมนี่ยากเลยนะเนี่ย
มีป่ะมีป่ะ
อาหารพื้นฐาน
อะไร
มีละ
เฮ้ย
เออเรียกเรียกก่อนพี่
สั่งดีกว่า
เรียกเลยดีกว่า
สั่งทานไหมครับ